นะครับเขาคิชกูฏนะครับ
ท่านใดนะครับยังไม่ได้ถวายสังฆทานช่วงเด็กๆนะจะได้ถวายเข้ามานะครับถวายสังฆทาน
ตอนนี้ก็จะถึงแล้วนะครับ
ราคากันเองนะ
รอยพระพุทธบาทนะครับ
ราคาทำบุญกันเองนะครับ
เขาคิชกูฏนะครับ ก็ เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับที่มา วิวสวยมากนะครับ
นะครับให้การต้อนรับนะครับคณะที่กำลังจะขึ้นมานะครับคณะชุดใหม่ นะครับเดินระวังนะครับเลยเนี่ย พาบุตรหลานมาด้วยเนาะช่วงนี้ปิดเทอมนะครับโรงเรียนมันหยุดภาคบวก นะครับเด็กๆก็มีโอกาสได้เดินทางมาพร้อมกับผู้ปกครอง
ชิวมาก
นะครับให้การต้อนรับนะครับจากคณะวิทยใจใหม่ทุกท่านเลยนะครับ นะครับทางกองกองอำนวยการครับผู้โฆษกยืนอยู่นะฮะ
ไปเดินแบบเนี้ย
ในลานพระบาทไม่มีแผ่นทองให้นะครับ ครับก็เตรียมนะครับ เครื่องสักการะนะครับประกอบไปด้วยหนึ่งแผ่นทองนะครับสองโคเงินสามโคทองสามอย่างนะครับอาจารย์ ปัจจัยทำบุญตามกำลังศรัทธาครับนะฮะตามกำลังศรัทธาเอาหลานชายหลานสาวมาลูกนะครับหนูเตรียมเลยนะเตรียมสองลูกเลย
ตอนนี้ก็ตีสามกว่านะครับ เรามาขึ้นเขาตอน
แล้วก็ ก่อนเข้าไปลานพระบาทอย่าลืมถอดรองเท้านะฮะ
ตีสามสี่สาม
ถอดหมวกถอดรองเท้านะครับก่อนเข้าไปลานพระบาท
หนุนหนุนชูตรงนี้ป่ะเนี่ย เย้ เย้ ไปเด้อ
ส่วนน้ำมันพุทธมนต์ว่านนะครับนะของฝากของถือเนาะทางด้านหลังองค์พระพุทธชินราชนะครับไปดูไปชมกัน
โอ้โหเก่งจังเลย ไง
นะต่อมาครับ
เป็นครั้งแรกเหมือนกันครับที่มานะครับ ก็โอเคนะครับได้บุญ ครับถือว่า เป็นบุญครับ
ดีๆลูกเอาดีๆ นี่ไปจับ นี่มาจับ อืม มันพลังหินอย่างหินเย็น อ๋อ
ยังลบพระไปก่อน
เร็วพระมาลูก ก็ถึงแล้ว จากนั้นก็ทำเปิดแล้วรอน้ำตาน้ำตานะ ทำอาหาร
อืม
ก็
อะไร
ก่อนก็ยอมทำก่อน
เดี๋ยวต้องไป
อืม
ถึงได้เลยนะคุณโยมถึงถึงก็
เดี๋ยวต้องไป
ไปเร็วๆลูกถึงแล้ว
สี่ห้าสี่ตังคุณโยม
ถึงแล้ว
เปิดร้อนๆน้ำตาก็ก่อน
ถึงยั ง
ถึงยัง
เอ้ย
คุณป้า พ่อน่ะเอ๊ะมันไปไหม ไปสวย
นั้น ที่เห็นนี่ก็เป็นถนนนะครับ ข้างล่างเลยนะครับ ที่จะเข้ามาวัดเขาคิชกูฏนะครับ
ลูกลูกลูก ลูกเดินจะได้ถึงบ้าน เก่งมาก ยกยกนิ้วให้พ่อเนี่ยหันยกนิ้วให้พ่อเยี่ยม
นะครับ น้องแม็กเดินได้เยอะมากนะครับ
ไม่ได้อุ้มเลย
มันมันไม่ได้อุ้มเลย
แทบจะไม่ได้อุ้มเลยนะครับ
ไม่ได้อุ้มเลย
ไม่ได้อุ้มเลยแม่
แม็กเดินเก่ง อู้จะได้ขึ้นไหวไหม ขึ้นไหวไหม
รับสายสิญจน์ไปผูกข้อมือกันคุณโยม
ถึงแล้ว
รับสายสิญจน์ไปน้อยไปผูกข้อมือผูกแขนเป็นคนหยอดตู้ไปก็ สิบบาทยี่สิบบาทก็เป็นบุญเป็นกุศลคุณโยม รับสายสิญจน์ไปผูกข้อมือกันเป็นคนละเส้นนะคุณโยม เป็นคนละเส้นใครจะทำบุญถวายอาหารตอนเช้าอย่างนี้ก็เช่นเดิมนะคุณโยมชุดละหนึ่งร้อยบาท ทำบุญ ถวายอาหารเช้าแด่พระสงฆ์คนชุดละหนึ่งร้อยบาท รับเบี้ยแก้ไปใส่สร้อยห้อยคอไปไปไหนมาไหนปลอดภัยคุณโยมอยู่เย็นเป็นสุข แก้แก้ยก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  อ๋อได้ หนึ่งร้อยบาทรับเบี้ยแก้ไปด้วยคุณโยม ไปใส่กุญแจรถใส่กุญแจรถใส่ใส่ห้อยคอไปไหนมาไหนปลอดภัย เสียเสียนะถ้ารับสายสิญจน์อย่างนี้ ใส่ ไปผูกข้อมือกันผู้หญิงผูกมือซ้ายผู้ชายผูกมือขวาทำบุญหนึ่งร้อยบาทมารับเบี้ยแก้ไปก่อนเนาะคุณโยมนะใส่ไปในตู้ก็ได้รับเบี้ยแก้ไป หนึ่งร้อยบาทหลวงตาให้เบี้ยแก้โยมรับสายสิญจน์ไปด้วยเนาะ
อันนี้ทางไปลอยเสือใหญ่นะครับ
รับสายสิญจน์ไปผูกข้อมือผู้หญิงผูกมือซ้ายผู้ชายผูกมือขวาเนาะคุณโยม ไปทำบุญหนึ่งร้อยบาทรับเบี้ยแก้ไปใส่สร้อยห้อยคอไปไหนมาไหนปลอดภัยพูดผีปีศาจไม่มาก้ำกลายคุณโยม เบี้ยแก่นั้นหายากแล้วคุณโยมต่อไปไม่มีแล้ว ถวายอาหารเช้าแด่พระสงฆ์ใส่ไปในบาตรได้เลยคุณโยม ได้ได้ได้อันไหน ได้อันเดียวคุณโยมแต่สายสิญจน์นั้นให้ได้ สายสิญจน์หน้าให้ได้คุณโยมเบี้ยแก้นั้นอันละหนึ่งร้อยบาทคุณโยม
ครับตอนนี้ก็ใกล้จะถึงรอยพระพุทธบาทแล้วนะครับ
ใส่ไปในบาตรนี่เลยใส่ไปในบาตรนี่เลยคุณโยม รับเบี้ยแก้ อ่า สามเส้นได้คุณโยม เชิญเชิญนะคุณหนึ่งร้อยบาทรับเบี้ยแก้ไปใส่สร้อยห้อยคอไปไหนมาไหนปลอดภัยคุณโยมพูดผีปีศาจไม่มากลำกลาย เป็นวัตถุมงคลที่ปลอดภัยไปไหนมาไหนปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุข ค้นดูใน Google ได้คุณโยมค้นดูใน Google นะอานุภาพของแนั้นค้นดูได้ ไปไหนมาไหนปลอดภัยใส่กุญแจรถไว้ใส่กระเป๋าถือไว้ อานุภาพของเบี้ยแก้นั้นค้นหาได้คุณโยม ใส่ไปในบาตรเลยนะใส่ไปในบาตรแล้วก็มารับกันไป สาธุสาธุสายสิญจน์นั้นผูกข้อมือผู้หญิงผูกมือซ้ายผู้ชายผูกมือขวา โชคฉลกมีทรัพย์รับโชคกันคุณโยม เชิญเชิญอธิษฐานได้ใส่ไปในบาตรเลยคุณโยมแล้วรับเบี้ยแก้ไปถือใส่กระเป๋าถือไว้คุณโยม ไปไหนมาไหนคนใส่ของลงของลมเพลมพัดแก้ได้คุณโยม สาธุสาธุร่วมบุญร่วมกุศลกันเนาะ เช้าเช้าอย่างนี้อย่าดูหมิ่นบุญกรรมว่าทำน้อยจะไม่ด้อยตามต้องสนองผล เหมือนตุ่มน้ำวางหงายรับสายชนยังเต็มล้นด้วยโลกที่ตกลงมันพลาดสั่งสมบ่งบุญบ่อย ที่ทำบ่อยไม่ไหลลงย่อมเต็มล้นด้วยบุญนั้นอย่างมั่นคงบุญย่อมส่ง อันนี้ปีเสียคุณโยมก็ทำบุญหนึ่งร้อยบาทเหมือนกัน เป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งมั่นคง เบี้ยแก้แก้คุณใส่แก้สิ่งอัปมงคลไปไหนมาไหนปลอดภัย พูดผีปีศาจก็จะได้ไม่มากล้ำกลายเนาะคุณโยม เชิญเชิญนะสร้างบุญไว้ที่ตนสร้างกุศลไว้ที่ตัว ร่วมบุญร่วมกุศลกันหนึ่งร้อยบาทรับเบี้ยแก้ไปใส่สร้อยห้อยคอคุณโยมถ้าอยากได้เบี้ยแก้ไปไหนมาไหนปลอดภัย อยู่เย็นเป็นสุขใส่กระเป๋าไว้ใส่กระเป๋าถือ ใส่กุญแจรถไปไหนมาไหนปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุขชุดละหนึ่งร้อยบาทคุณโยม
ประตูสวรรค์จะแคบนะครับ
เชิญเชิญนะคุณโยมถวายอาหารเช้าแด่พระสงฆ์ หนึ่งชุดหนึ่งร้อยบาทได้รับเบี้ยแก้ไปใส่สร้อยห้อยคอกันไปไหนมาไหนปลอดภัย
ฮัลโหล
เชิญเชิญร่วมบุญร่วมกุศลกันเนาะตักบาตรประจำวันเกิด เด็กน้อยๆไร้เดียงสาศรัทธาเกิด น้ำใจเลิศน่าดูคุณหนูจ๋าใครก็สั่งใครก็สอนพอเจ้ามา มีศรัทธาพร้อมได้ไม่อายคน เด็กน้อยก็ทำบุญเป็นเนาะ เชิญเชิญร่วมบุญร่วมกุศลกันคุณโยม รับสายสิญจน์ไปผูกข้อมือผู้หญิงผูกมือซ้ายผู้ชายผูกมือขวา ถูกโฉลกมีทรัพย์รับโชคกันทุกคนคุณโยม
ไปเดินเดินนั่น
สาธุสาธุอนุรักษ์สายสิญจน์จะผูกข้อมือคุณโยม ผู้หญิงผูกมือซ้ายผู้ชายผูกมือขวาถูกโฉลกมีทรัพย์รับโชคกันทุกคนคุณโยม
อันนี้ผ่านประตูสวรรค์มาแล้วนะครับ
ผู้หญิงผูกมือซ้ายผู้ชายผูกมือขวาเนาะ ถือเทศนะคุณโยมร่วมบุญร่วมกุศลกัน